ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารนะคะ เช้าวันอังคารป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนสีราคาแบบเบาๆนะคะ ไซส์แบบ กลางๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าไซส์กลางๆไปแล้วก็ไป up กระถางได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมีไซส์50 กับ 70 นะคะ เพื่อนๆจ๋าค่าส่ง ต้นแรก 50 ต้นต่อไปป้านันขอบวก 10 นะคะ ส่งทั้งกระถาง ส่งปน EMS ให้นะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆท่านได้ชมคลิปแล้วนะคะ ถูกอกถูกใจต้นไหนนะคะ ก็แคปภาพได้ก็แคปเนาะถ้าแคปไม่ได้ก็เตรียมสมุดปากกานะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้จดกันเลย อย่าดูเพลินนะคะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้ก่อน ถูกอกถูกใจก็จะได้จดชื่อกันเลยนะคะ ถูกอกถูกใจก็จะได้จดชื่อกันเลย มี 50 กับ 70 นะคะ วันนี้เนาะแล้วแต่หน้าไม้กับ นั่นเนาะแล้วแต่หน้าไม้นะคะ เพื่อนๆจ๋าบางอย่างก็ 50 บางอย่างก็ 70 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ต้นแรกป้านันก็ให้อันนี้เลย ไก่สวนแตงสวยๆนี่เลยให้ 70 บาทนะคะ เปิดต้นแรกให้ไก่สวนแตงอ้าวนะคะ อันนี้ก็พอมีจำนวนแบ่งปันนะคะ 70 บาทนะคะ ไซส์น่ารักเลย ไปอัพกระถางได้เลยนะคะ 70 บาท ต่อมาจะเป็นอสงไขยนะคะ 50 บาท อสงไขย ต่อมานะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้า50 บาท ด่างสวยๆเลยนะเพื่อนๆจ๋าด่างสวยๆเลย นพเก้า ชมพูพญา50 บาท นี่พุ่มสวยๆกันเลย เพื่อนๆจ๋าสีหวานๆใครชอบโทนหวานๆนะคะ สีแดงสีชมพูสีเหลืองวันนี้เลยนะคะป้านันจัดให้นะคะ เป็นฟอร์ม compact เนาะเป็นฟอร์ม compact 50 บาทนะคะ ชมพูพญา อันนี้จะเป็นบอนใบไผ่นะคะ บอนใบไผ่สวยงามมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็กำลังเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบอนกัดสีนะ กัดสีสวยงามมากเลยนะ สวยเลยให้ 50 บาทบอนใบไผ่นะคะ นี้จะเป็นลักกี้นะคะน่ารักน่ารักตะมุตะมินะคะ เพื่อนๆจ๋าใบใบเรียวๆ น้อยๆ ยาวๆน่ารักเลย 50 บาทนะคะ ลักกี้ ต่อมาอันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะเพื่อนๆจ๋าบอนกาบเศรษฐีริมเงินนะคะเศรษฐีริมเงินจะออกเป็นสี เหลืองอ่อนๆนะคะจะว่าขาวก็ไม่ใช่จะว่าเหลืองก็ไม่ใช่นะคะจะออกอ่อนๆนะคะเศรษฐีริมเงินกาบนางสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้ากัดโตเต็มที่นะคะสวยงามมาก ใน50 บาทนะคะเศรษฐีริมเงินชื่อดีมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า ต่อมาต้นนี้จะเป็นเศรษฐีริมทองนะคะเศรษฐีริมทองป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะเศรษฐีริมทองให้70 บาทเพราะไม่ค่อยมีจำนวนมากนะคะเพื่อนๆจ๋าหัวเขาเล็กๆนะคะแม่พันธุ์เขาเนาะ ป้านันขอ70 บาทนะคะ เหนือดวงเหนือดวงป้านันให้ไซส์นี้ให้70 บาทนะคะเหนือดวงให้70 บาทใครชอบ ไม้ป้ายไม้ด่างนะคะเหนือดวงยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะไปสีเข้มตอนโตนะคะบอนบางตัวตอนเด็กน่ารักตอนโตไม่สวยแต่บอนตัวนี้รับประกันเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะคะสวยจนที่ว่าป้านันไม่อยากผ่าเลยนะเพื่อนๆจ๋า ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะเหนือดวงให้70 บาทเท่านั้นนะคะรีบกันเลยนะคะแคปได้แคปเลยถ้าแคปไม่ได้ ก็จดชื่อแล้วก็โทรหาได้เลยนะคะเบอร์โทรป้านันก็ 0812810775 นะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าเหนือดวงก็มีจำนวนให้นะคะเพื่อนๆจ๋ามีจำนวนให้อยู่นะ นี่นะคะอันนี้ก็เหนือดวงนนก็เหนือดวงนะคะมีหลายต้นอยู่นะนนก็ใช่นะคะอยู่แถบนนใช่หมดเลยเหนือดวงนะคะ70 บาทนะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นเทพเทวา50 บาทนะคะเทพเทวา50 บาท ต้นนี้จะเป็นเพชรราชาหน้านี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าน่ารักมากเลยตะมุตะมิ50 บาทนะคะ มานางพิมพ์ให้50 บาทนะคะไซส์นี้กำลังกัดสีถ้ากัดออกมาชมพูจ๋าๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าไซส์นี้ให้50 บาทนะคะเอาแคปได้แคปแคปไม่ได้ก็จดชื่อได้เลยนะคะ ต้นนี้พญาดำรงราชานุภาพเอาให้50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าพญาดำรงนะคะ50 บาท แดงๆต้นนี้นะคะเอาป้านันลืมชื่อต้นที่หนึ่งให้50 บาทนะคะ บอนกาบต้นนี้บอนกาบพรสวงนะคะบอนกาบพรสวงให้50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์นี้นะตะมุตะมินะคะเพื่อนๆจ๋า50 บาท ต่อมาป้านันจะหยิบอะไรอันนี้จะเป็นปีกกินนารี50 บาทนะคะเอาไซส์นี้ป้านันให้50 บาทนะคะนี่มันจะอยู่ในไซส์70แล้วนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้อย่างปลายแหลมยาวนะคะให้50 บาท ปีกินนารี ต้นนี้จะเป็น อะไรนะ ป้านันลืมอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า ป้านันลืมอีกแล้ว ปูอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆจ๋าลืมอีกแล้วเอาให้50 บาทไปเลยนะคะป้านันลืมชื่ออีกแล้วนะคะเป็นบอนใบไผ่นะคะลืมชื่อ ต้นที่2นะคะให้50 บาทนะสวยเลยมีชื่อเนอะป้านันลืมชื่อนะคะถ้านึกได้จะเขียนติดไปให้นะคะถ้าใครแคปภาพได้ก็แคปแคปไม่ได้ก็จดชื่อบอกว่าลืมชื่อต้นที่2นะคะ50 บาทมาไผ่ต้นนี้จะเป็นไผ่ขวัญสิริอันนี้ก็50 บาทนะคะนี่มี2ต้นนะเพื่อนๆจ๋าไผ่ขวัญสิรินะคะ กระถางนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะพรหมพิมาน50 บาทนะคะ ต้นนี้นารีบูรพานะคะเป็นบอนป้ายนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะสีหวานเลยนะจัดไปให้50 บาทเท่านั้นนะคะนารีบูรพา ต่อมาด้านนี้นะคะเพื่อนๆจ้าด้านนี้จะเป็น ไม้โบราณเยอะตู้นี้นะคะเอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยพญาพันวังนี่โอ้โหต้นกำลังสวยต้นกำลังนั่งกัดสีสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาไซส์นี้ป้านันให้50 บาทนะคะให้50 บาทเลยวันนี้นะคะ ให้50 บาทเลยใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอ จัดเลยนะเพื่อนๆจ๋าบอกได้เลยว่าพญาพันวังอยู่หลายต้นรวมกันนี่สวยมากสีส้มสวยมากเลยนะถ้าไปทำฟอร์มกอเนี่ย สวยงามมากมีจำนวนให้นะคะ ไซส์กัดสี50 บาทนะคะ50 บาทนะคะ อยากได้รีบเลยนะคะ ต้นนี้ เรืองพระนารายณ์นะคะเรืองพระนารายณ์ให้50 บาทนะคะอันนี้ยิ่งแก่ต้นจะยิ่งสวยนะคะเพราะไอ้เม็ดสีเขาเนี่ยจะประกายเป็นสีม่วงสะท้อนสวยมากเลยนะคะ เรืองพระนารายณ์50 บาทนะคะ ต้นต่อมาชมพูสวยๆนี้แม่ปลาบูทองนะคะแม่ปลาบูทองก็50 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นหงดารุณก็50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ภาพออกจะมืดๆหน่อยนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าครึ้มทั้งวันเลยมืดๆอยู่นะคะสายแล้วก็ยังมืดนะคะหงดารุณ50 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งก็50 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็น ป้านันลืมนะเพื่อนๆจ๋า ลืมชื่อ ให้ไปอยู่50 บาทนะคะลืมชื่อต้นที่3นะคะมีชื่อแต่ป้านันลืมนะคะ ต้นนี้ให้ไปเป็นในนามลูกไม้นะคะ เป็นต้นที่4ที่ไม่ลืมชื่อนะคะ ลืมชื่อและไม่มีชื่อนะคะ ต้นนี้ไม่มีชื่อ แต่สีชมพูหวานๆเลยเป็นลูกไม้นะคะ ให้50บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ป้านันส่งทั้งกระถางนะคะ50บวก10นะคะ ถางแรก50ถางต่อไปบวก10นะคะ อันนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะ เมืองเชียงใหม่เอาใครอยากได้รีบจับจองกันเลย50บาทราคาเบาๆน่ารักน่ารักนะคะ แดงๆนี้จะเป็นสักกะนิมิตนะคะ ให้50บาท สักกะนิมิตใบเขาจะแดงหมดใบนะ ถ้ามัคควานหลังสันเขาจะครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งแดง อันนี้จะเป็นสักกะนิมิตนะคะ นี่จะเป็นมิตรไมตรีชื่อดีมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามิตรไมตรีให้50บาทนะคะ วันนี้เนาะ นี่บันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์50บาทจ้า จะเป็นบอนใบไผ่อีกตัวหนึ่งเพื่อนๆจ๋าสีเข้มๆเลยนะ สี dark ๆเลยนะ บอนใบไผ่จะออกแบบสีดำๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะออกแบบแดงจนดำเลยนะคะ ให้50บาทนะคะ ต่อมานะคะ โอ้ยพญาพันวังเยอะนะคะ เพื่อนๆจ๋าตู้นี้นะอันนี้จุฬาลงกรณ์ ไก่ต้นนี้วันนี้รู้สึกว่าจะลืมหลายต้นนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ก็เป็นไก่นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ป้านันลืมชื่อนะลืมชื่อต้นที่5นะคะ ลืมชื่อต้นที่5ไก่ที่ลืมชื่อนะคะ50บาท50บาทนะคะ ไก่ต้นนี้เนาะป้านันลืมชื่อให้50บาท ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นาทีทองนะคะ กระถางนี้ เศรษฐีริมนาคกับ เศรษฐีริมทองป้านันลืม เศรษฐีริมทองกับกวนอูนะคะสองต้นในกระถางให้70บาทนะคะให้70บาทแคปได้แคปไวนะคะไวเลย ป้านันลืมชื่ออีกแล้วเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนกาบบอนใบไผ่กาบใบไผ่นะคะ ลืมชื่อนางมีชื่อนะคะ เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันจะค่อยๆนึกนะ ถ้าใคร F ต้นนี้เดี๋ยวป้านันค่อยๆนึกชื่อแล้วติดไปให้ แต่ถ้านึกไม่ออกจะเขียนว่าลืมชื่อนะคะ ต้นที่6นะคะ ต้นนี้ต้นแม่สวยงามมากต้นนี้ป้านันขออยู่ที่70บาทนะคะ ต้นต่อมาน้องมีชื่อว่าสยามเพิร์ลนะคะ สยามเพิร์ลให้50บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าบอนตัวนี้ก็เป็นบอนยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สูงใหญ่แข็งแรงสยามเพิร์ล50บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นพระนารายณ์พระนารายณ์อันนี้ให้70บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าสูงใหญ่กัดสีสวยแข็งแรง ไม่ค่อยทิ้งใบเนาะเป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่แข็งแรงใหญ่อลังการนะคะ70บาทนะคะ นี่จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะ จะหนุมานจองถนนให้50 บาทนะคะหนุมานจองถนน ตู้นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าต้นไหนที่ป้านันไม่ได้พูดนะคะ ทักถามมากันได้นะคะ ทักถามมากันได้โอ้ยเอาเอื้อมสิต้นนี้ไม่ถึง ต้นนี้จะเป็นไก่เขา ต้นนี้จะเป็นไก่เขาสมิงนะคะ ให้50 บาทนะคะ ไก่เขาสมิงนี่นะ มีจำนวนอยู่นะ ไก่ราชาวดีส่องได้ใบเดียวพอดึงแล้วมันนั่นสุดเอื้อม50 บาทนะคะ สวยเยอะเลยนะคะ ตู้นี้สวยเยอะเลยนุ่นพระนารายณ์มีเยอะเลยอันนู้นวาสุกีแผงให้ตัวนี้ให้50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าตัวแผงนะคะ แผงก็สวยโตไวเลี้ยงง่ายนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตัวโตไวเลี้ยงง่ายอันนี้จะเป็นขุนศรีคชคงเริ่มกัดสีแล้วให้50 บาทนะคะขุนศรีคชคง ถ้ากัดสีมาแล้วชมพูแบบเข้มๆเลยชมพูออกแดงนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะว่าแดงก็ไม่ใช่ชมพูจ๋าก็ไม่เชิงนะคะ ชมพูออกเข้มๆนะคะ ขุนศรีคชคงมีหลายต้นอยู่นะ ผ่านไปตู้ที่2มาต่อตู้ที่3กันนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาต่อตู้ที่3กันนะคะ ตู้ที่3ต้นนี้จะเป็น น้องมีชื่อว่ามีซับนะคะ มีซับต้นนี้ป้านันให้50 บาทนะคะ มีซับโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยเปิดตู้ใหม่นี่มีแต่สวยๆเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็น รัตนสินรัตนสินป้านันให้50 บาทบอนป้ายสวยๆเลยนะเพื่อนๆจ๋า50 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี้ป้านันไม่แน่ใจนะคะ เป็นต้นอะไรแถมไปคุณหญิงทองม้วนให้70 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีรู้สึกว่าจะหน่ออีกหน่อหนึ่งนี้จะเป็น อะไรเอ่ยหน่อหนึ่งนี้จะเป็นพญานาหมื่นรวมกัน2ต้นต้นนี้กระถางนี้ขอ70 บาทนะคะ2ต้นพญานาหมื่นกับไก่เศรษฐีนะคะต้นนี้สวยงามมากเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้สวยงามมากจะเป็นเศรษฐีริมทองสวยงามมากต้นนี้โอ้โหขอ70 บาทนะคะ70 บาทสวยงามมากใครอยากได้ต้นนี้นะคะ รีบกันเลยหน้าสวยงามมากเข้ม ปูทิมปูทิมโอ้โห2ใบสีแจ่มเลยเพื่อนๆจ๋าให้50 บาทปูทิมนะคะใครอยากได้ปูทิม50 บาทนะคะ จังหวัดลำพูน50 บาทจ้า อันนี้จะเป็นเยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวันเป็นบอนใบเขาเรียกอะไรป้ายนะคะ ป้ายออกสีชมพูนะคะ จัดไป50 บาทเยี่ยมตะวันนะคะ อันนี้มีจำนวนไม่เยอะเด้อ สีเลิกงามให้50 บาทจ้า ป้ายสวยมากเพื่อนๆจ๋า50 บาท สีเลิกงาม ราศีพฤษภอ้าวไซส์นี้ให้50 บาท ราศีพฤษภนะคะ ใครแบบบอกไซส์100ไซส์150ราคาแรงไปป้านันจัดให้เลยวันนี้50 บาท70 บาท อันนี้ราศีพฤษภ50 บาทจ้า เศรษฐีสุพรรณอ้าวจัดไปเลย50 บาทหวานๆเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่กัดสีแบบหวานๆมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า50 บาทเลยนะคะ มีจำนวนนะเศรษฐีสุพรรณป้านันมีจำนวนเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นบอนเหลือง ป้านันลืมชื่อแล้วเหลือง อะไรสักอย่างจะเหลืองสุรีฉานหรืออะไรสักอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋า70 บาทนะคะกว่าจะโตได้เนาะลืมชื่อซะงั้น เหลืองสุรีฉาน70 บาทเลยจ้าใครชอบโทนสีเหลืองนะ สวย นี่ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันเป็นบอนกาบจตุรเทพให้50 บาทค่ะ ก็เป็นบอนกาบหลวงปู่แหวนนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีแข้งนะหลวงปู่แหวนนี่ตอนโตสวยมากโตเต็มที่นางสวยมากไซส์นี้ป้านันให้50 บาทสำหรับคน มือใหม่งบน้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า50 บาทก็สวยได้โอ้ยตู้นี้มีแต่สวยๆอ่ะเพื่อนๆจ๋า สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็น พระโมคคัลลานะ50 บาทนะคะ พระโมคคัลลานะ ต้นนี้ตะเภาแก้วตะเภาทอง50 บาทค่ะ ใบกลมๆนี้จังหวัดขอนแก่นนะคะ จังหวัดขอนแก่น50 บาทค่ะ อันนี้ทับทิมเมืองจันทร์50 บาทจ้า มงคลทรัพย์50 บาทค่ะ นี่จะเป็นเจ้าสาวนะคะ นี่ด่างตรงปลายนะคะ เจ้าสาว50 บาทค่ะ เป็นไม้แยกหน่อเด้อเพื่อนๆจ๋านี่ รู้สึกจะเห็นสองกระถางนะคะ ไม้แยกหน่อนะคะ หน่อเขาจะอ้วนตุ๊บๆเลยนี่ต้นหนึ่งนะ50 บาทนะคะ นางสวหะจ้า50 บาทกันเลย ชินบัญชร50 บาทเลยจ้า ตู้ที่3ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าตู้ที่3ก็จะประมาณนี้นะต้นไหนป้านันที่ไม่ได้พูดก็ทักถามมากันได้เด้อทักถามมากันได้นะคะ นู่นสุดท้ายนู่นอาจจะเป็นหนุมานอมพระพา50 บาทนะคะ อยู่ริมตู้นู้นเลยนะคะ หนุมานอมพระพาอันนี้จะเป็นกระแจะจัน กระแจะจันก็50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ตู้ที่3 เรามาตู้ที่4กันเพื่อนๆจ๋ามาตู้ที่4ตู้นี้ใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆจ๋าใหญ่ สวยนะคะมาตู้ที่4กันเนาะ ต้นนี้จะเป็นสาววารินอ้าวสาววารินอันนี้ก็ไซส์ใหญ่ป้านันให้50 บาทนะคะ50 บาทนี่กระดูกสวยแล้วเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากเลยสาววารินไม่ค่อยทิ้งใบนะเลี้ยงง่ายมากเลยนะ เอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านนี่โห เจอลมมั่งฝนมั่งก็นางก็สวยใบก็ไม่ทิ้งนะเพื่อนๆจ๋าสวยสาววารินเป็นอะไรที่เลี้ยงง่าย50 บาทนะคะกระถางนี้ ต่อมาอันนี้จะเป็นพรเจ้าสัวเอาป้านันก็ให้50 บาทนะคะด่างทุกใบเลยพรเจ้าสัวณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ให้50 บาทเพื่อนๆจ๋าณเมืองนนท์ให้หน้า50 บาทณเมืองนนท์ก็เลี้ยงง่ายนะคะ กระถางนี้น้องมีชื่อว่าสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ก็สวยกัดออกสีม่วงๆเงาประกายสวยนะคะใบหนาสวยนะคะ อันนี้ก็ชอบนอกตู้เลี้ยงง่าย50 บาทจ้า มณีแดงมณีแดงนี่แผงมาจากม่วงมงคลนะเพื่อนๆจ๋ามณีแดงให้50 บาทเลยค่ะมีจำนวนเด้อ ธาตุบางแก้วหน้าหวานหวานเอาให้50 บาทเลยจ้าตู้ที่4นะคะบอกตู้ด้วยป้านันจะได้ไปไวๆนะคะบอกตู้บอกราคาแล้วก็ ชื่ออะไรจะดีมากถ้ามีแคปภาพได้ก็จะเยี่ยมมากเลยนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าหวานหวานอันนี้หน้าไม่โหดนะจะออกสีชมพูนะถ้าหน้าดั้งเดิมจะสีน้ำตาลเข้มๆนะคะอันนี้ป้านันให้50 บาท ทศกัณฐ์50 บาทโอ้โหสวยงามกำลังกัดสีมาแล้วเพื่อนๆจ๋า50 บาทนะคะทศกัณฐ์ จะเป็นบอนกาบน้องมีชื่อว่าอรุณชนะนะคะอรุณชนะ50 บาทนะคะ ทางนี้มี2ต้นมีชายชนต้นหนึ่งแล้วก็ปราสาททอง1ต้นเอาให้50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าเท่ากับแถมชายชนไปนะเนี่ยมีติดป้ายแดงเด้อชายชนป้านันน่ะ ให้ไปเลย50 บาทปราสาททอง ทางนี้นะคะอัมพรนะคะอัมพรกับอีกต้นหนึ่งป้านันลืมชื่อนะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ก็กัดสีสวยนะโตขึ้นกัดสีชมพูนะแต่ป้านันลืมชื่อเขานะเพื่อนๆจ๋ากัดสีชมพูเลย กับ2ต้นให้70 บาทนะคะเฉพาะแต่ต้นเดียวก็ต้นละ50แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่บอนตัวเนี้ยถ้าได้กัดสีมาสีชมพูจ๋าๆเลยนะ สวยงามมาก ให้70 บาทนะคะ กระถางนี้เนาะ ต่อมาจะเป็นหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณหน้าขาวโบ๊ะเลยเพื่อนๆจ๋า50 บาท โอ้ยสวยงามมากนะคะ ไซส์อ้วนๆเลย50 บาทเท่านั้นนะคะ หงสุวรรณ ต้นนี้ป้านันลืมชื่อเพื่อนๆจ๋าเขาแผงมาจากองค์หญิงทอฝัน แต่เขาไม่ป้ายอ่ะเขาก็เลยไปตั้งชื่อใหม่ แต่นางใบจะหนาขึ้นเงานะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันให้50 บาทนะคะ ให้50 บาท ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยเงาหนา ขึ้นเงามากเลย50 บาทนะคะ ลืมชื่อต้นที่7ต้นนี้จะเป็นพรพระร่วง พรพระร่วงให้50 บาทนะคะ สวยมาก ฟอร์มสวยมาก เพื่อนๆจ๋าพรพระร่วงใบดกๆเลย50 บาทเลยจ้า ตู้ที่4นะคะ เพื่อนๆจ๋า ตู้ที่4หรือตู้ที่5แล้วเนี่ย ตู้ที่4นะคะ มงคลทรัพย์ต้นนี้กระถางนี้ป้านันขอ70นะคะ มีไซส์50กับ70นะ เพื่อนๆเลือกเอาเนาะ ไซส์70ก็นางก็จะไซส์ใหญ่ กว่าเขาหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋าไปอัพกระถางป้านันก็จะปล่อยอยู่ที่100นะคะ อันนี้ก็อยู่ให้อยู่ที่70นะคะ สวย ต้นขาวต้นนี้ก็จะเป็นละอองดาวนะคะ เพื่อนๆจ๋าละอองดาวป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะละอองดาวสีขาวๆสวยๆนะคะ ตู้นี้มีแต่ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นนางเสือดาวนะคะ นางเสือดาวเดี๋ยวป้านันยกให้ดู นี่นะลำต้นนะคะ ความสูง1ไม้บรรทัดเลยโอ้โหสวยงามมาก นางเสือดาว50 บาทไปเลย อุ้ยอันนี้เป็นบอนใบกลมสวยๆเลยเพื่อนๆจ๋าใบกลม เหมือน อุ้ยสวยมากเลยใบเหมือนพรไอ้ไข่เลยนะเพื่อนๆจ๋าแต่นางสีขาวนะคะป้านันให้ไปในนามลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบกลมนะคะเพราะว่า ต้นแม่เขาจะเป็นคุณหญิงทองม้วนกับธาตุบางแก้วแต่ลูกออกมานี่ขาวเหมือน เดือนพฤษภาเลยเพื่อนๆจ๋าขาวเหมือนเดือนพฤษภาเลยนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะคะนี่สวยงามมากต้นใหญ่แข็งแรงความสูง1ไม้บรรทัดนะคะ ให้70 บาทนะคะต้นนี้มีต้นเดียวเด้อ อันนี้หนุมานป้านันลืมแล้วว่าเป็นหนุมานอะไรเพื่อนๆจ๋ามันหลายหนุมานเหลือเกินป้านันลืมนะคะเอาใครชอบนะคะสวยๆเลยให้อยู่ที่70 บาทนะคะให้อยู่ที่70 บาทนะ นี่มีลูกน้อยกำลังเริ่มออกมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋ามีลูกน้อยเริ่มออกมาแล้วนะ ให้70 บาทนะคะ หนุมาน ตู้นี้มีแต่บอนใหญ่ๆเพื่อนๆจ๋าอันนี้ทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์ โอ้ยสวยงามมาก ทวีลาภทวีลาภไซส์นี้ป้านันขอ70นะคะไซส์นี้ขอ70นางจะแบบกัดสีมาเหมือน อะไรนะราหูอมจันทร์แล้วนะเพื่อนๆจ๋าไซส์นี้ให้70ต้นต่อมาจะ เป็นตะวันชิงภพสาย dark สาย dark สาย dark สายดำให้50บาทตะวันชิงภพ พลิ้วสวยๆนี่เลยนายทองเหม็นชื่อเขาไม่ค่อยเพราะนะชื่อคนโบราณเนาะแต่บอนออกมาสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยยิ่งยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นนี้เอาป้านันให้50บาทนะคะ นายทองเหม็น หวานหวานนี่เลยจะเป็นดวงอัมพรหน้านี้สวยนะเพื่อนๆจ๋าดวงอัมพรหน้านี้สวยหน้าหวานนะคะน้องมีชื่อดวงอัมพรมีต้นเดียวนะคะต้นนี้ต้นเดียวขอบชมพูหวานๆเลย ให้50บาทนะคะดวงอัมพรต้นนี้หน้าหวานๆให้50บาทมีต้นเดียวนะคะ โอ้ตรงนี้ไก่อมรินนะคะไก่อมรินไซส์นี้ให้อยู่ที่70บาทนะคะ3ต้น200เด้อโอ้ยกัดสีมาสวยแล้วเพื่อนๆจ๋าไก่อมรินนะคะ ไก่อมรินมีจำนวนให้นะคะใครอยากได้ไปทำฟอร์มกออันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะไก่อมริน70บาทนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่โอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋าไซส์70บาทนะคะคือล้นๆเลยนะคะยาวๆกันเลยอ้วนๆกันเลยนะทั้งใหญ่ทั้งยาว ให้70บาทนะคะ เมืองเชียงใหม่ บอนใบยาวสุมาอี้สุมาอี้ไซส์นี้ก็ให้70บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็มีจำนวนนะใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอนะคะ3ต้น5ต้นจัดเลย70บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะพันท้ายนรสิงห์ก็ไซส์นี้ให้อยู่ที่70บาทนะคะพันท้ายนรสิงห์ โอ้ยผู้เฒ่าเฝ้าเรือนต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าบอกได้เลยว่าสวยนะคะให้70บาทนะคะ3ต้น200เด้อผู้เฒ่าเฝ้าเรือนไม่ค่อยมีจำนวนมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นใบใหญ่ใบสวยแต่หัวเล็กนะเนี่ยบอนตัวเนี้ย ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนให้70บาท3ต้น200นะคะ ใครอยากได้อะไรก็ทักมานะคะอยากได้อะไรก็ทักมา อันนี้จะเป็นหนุมานนะคะหนุมาน ขัดสมาธินะคะหนุมานขัดสมาธิอันนี้ให้อยู่ที่50บาทเลยเพื่อนๆจ๋ากัดสีมาสวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าตระกูลหนุมานนี่กัดสีสวยทุกตัวเลยนะ ต้นนี้ให้50บาทนะคะ ตู้นี้ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ตู้ที่4นะ มีแต่ไซส์ใหญ่เยอะเลยนะ เพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ไซส์ สวยๆ กัดสีสวยๆ ต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ ต้นไอ้ตู้นี้นะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครอยากได้ต้นอะไรก็ทักถามมากันได้นะคะ ค่าส่งต้นแรก 50 บาท ต้นต่อไปป้านันบวก 10 นะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ สนใจก็โทรหรือแอดไลน์มาได้เลย 0812810775 นะคะ เดี๋ยวป้านันจะโชว์เบอร์ไว้ที่หน้าคลิปนะคะ โชว์เบอร์ไว้ที่หน้าคลิปติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อได้เลย ถ้าส่งไลน์มาอ่านไม่ทันสักทีก็โทรมาได้เลยนะคะ บางทีป้านัน ทำคลิปเสร็จก็เดินในสวนเดินอะไรก็จะไม่ได้พกโทรศัพท์เนาะ ก็จะชาร์จแบตไว้นะคะ เพื่อนๆก็โทรได้เลยเพราะมันเสียงดัง เดี๋ยวป้านันวิ่งไปรับนะคะ สนใจต้นไหนก็โทรมาแอดไลน์มา เพื่อนๆเข้ามาใหม่ก็กดติดตามคลิปด้วยนะ กดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เม้นให้ด้วยนะ เพื่อว่า AI จะได้ดีดนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะได้ สปีกไวๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อ ให้กำลังใจกับป้านันเนาะสำหรับวันนี้นะคะป้านันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ